สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน Easy Mall ก็จะมีสินค้ามาแกะกล่องกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็คือตัวนี้ครับ อยู่ในซองขุ่นๆสีขาวนะครับ เผยโฉมแล้ว นี่ครับ นั่นคือ Battery Charger นะครับ ที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ชื่อเต็มๆมันก็คือที่ชาร์จแบตเตอรี่แบบคู่นะครับสำหรับแบตเตอรี่รุ่น EN-EL สิบห้า นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้แกะกล่อง Battery Charger สำหรับ แบตรุ่น EN-EL สิบสี่ ไปแล้วนะครับ ซึ่ง feedback เสียงตอบรับจากท่านลูกค้าก็ ดีเยี่ยมเลยนะครับ หาซื้อไปใช้กันเยอะแยะ คราวนี้ ชื่อเต็มๆของมันก็คือ Smart LCD Battery Charger for EN-EL สิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้ สำหรับกล้อง Nikon D เจ็ดพัน เจ็ดพันหนึ่ง เจ็ดพันสอง นะครับ แล้วก็ตระกูล ตัวเลข สาม ตัวนะครับ ดี แปดร้อย ดี หกหนึ่งศูนย์ นะครับ อีกหลายๆรุ่น หน้าตามันก็เหมือนกับไอตัว อี แอล สิบสี่ นะครับ แต่ตัวเบ้าแน่นอนว่าไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อให้ใส่ได้สำหรับตัวแบตเตอรี่ของ อี แอล สิบห้า นะครับ สองอัน ให้ดูภายนอกไปก่อนนะครับ นี้ที่ที่เคยบอกว่าชอบมากๆก็คือเขาทำร่อง นะครับทำร่อง เพื่อให้ใส่ไอตัวสาย ยู เอส บี เก็บเข้าไปนะครับ ไม่มาเกะกะ แล้วมันก็จะ อย่างที่เห็นก็คือมันก็จะเรียบไปเลยนะครับ เรียบไปเลย วางก็วาง บนพื้นแบนๆ ปกติไม่มีปัญหาอะไรไม่กระโยกขยเยกนะครับที่นี่ชอบมากๆ ชอบการดีไซน์ของเขานะครับ แล้วเป็น ยู เอส บี อย่างที่รับทราบก็คือ ยู เอส บี ก็เป็นปลั๊กที่สะดวกสบายง่ายที่สุดแล้วนะครับ ไปหาแหล่ง จ่ายไฟได้เยอะแยะเลยตามห้างตามสนามบินก็เสียบได้ ยู เอส บี หรือ อมีเป็นปลั๊กไฟธรรมดาก็แน่นอนว่าเอาไอ้ปลั๊กไฟ อะแดปเตอร์จากมือถือที่ชาร์จแบตเรานะครับ เสียบไปแล้วก็มันก็จะเป็นสองขาเป็นปลั๊กไฟก็ใช้งานได้นะครับ คือใช้งานได้ universal มากๆนะครับ อันนี้ คราวนี้ด้าน ด้านซ้ายมือก็ให้เห็นเป็น เป็นแบบเดิมนะครับ แบบเดิมที่แถมมากับเวลาซื้อกล้องนะครับ Nikon Battery Charger เอ็ม เอช ยี่สิบห้า เอ นะครับ ให้ดูใกล้ๆ เอ็ม เอช ยี่สิบห้า เอ นะครับ ก็เป็นอะไรที่ เก่าแล้วนะครับ ใส่แบตเตอรี่ทางนี้เดี๋ยว ใส่แบตเตอรี่ทางนี้นะครับปึ๊บ ก็จะล็อกแล้วก็จะมีไฟ แสดงสถานะกระพริบกระพริบก็กำลังชาร์จอยู่ถ้านิ่งๆก็คือชาร์จเสร็จแล้วนะครับ มานี้ โดยสายก็เป็นสาย ปลั๊กไฟธรรมดานะครับเสียบได้เฉพาะปลั๊กไฟธรรมดาเป็นรุ่นเก่าแล้วครับ ซึ่งชาร์จได้แค่ครั้งอันเดียวนะครับซึ่ง เราจะเจอปัญหาอย่างตัวผมเองเนี่ย จะเจอปัญหามากๆก่อนที่จะมาเจอไอตัวชาร์จ Battery Charger เนี่ยหรือตัวชาร์จแบตเตอรี่ที่เป็นแบบ dual นะเป็นสองอันชาร์จได้ทีเดียวสองอัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือจะใช้แบบที่เป็นของของมันเองแต่ก็คือเป็นอันเดียวก็ส่วนใหญ่ก็ไปถ่ายรูปตอนเช้าจะโหลดค่ำเลยใช่ไหมครับ แล้วก็หลังจากนั้นโอเค เข้าห้องพักอาบน้ำนะครับ ดูทีวีหรือจะดูรูปหรืออะไรก็แล้วแต่คราวนี้มันก็จะเราก็ต้อง เตรียมชาร์จแบตเตอรี่เพื่อเพื่อไปถ่ายวันรุ่งขึ้นใช่ไหมฮะ ก็ต้องเสียเวลาก็คือผมใช้ แน่นอนว่าต้องมีแบตเตอรี่ clip แบตเตอรี่ clip ก็ใส่แบตเตอรี่สองตัว ต้องสลับ ชาร์จทีละตัวนะครับก็ตั้งเวลา เพราะว่ามันก็เป็นเวลาที่เรานอนพักผ่อนด้วย ประมาณให้เวลาสักสองชั่วโมงหนึ่งตัวอ่ะนั่นแหละถึงค่อยมาดูว่าชาร์จเต็มหรือยังถ้าชาร์จพอเต็มแล้วก็ต้องตื่นมาขยับเอาอีกตัวหนึ่งนะครับแบตเตอรี่ตัวหนึ่งใส่ไปแล้วก็ชาร์จเนี่ยครับจะเสียเวลาตรงนี้แต่ถ้ามีตัว Dual Charger ก็จบเลยนะครับถอดออกมา ถอดแบตออกมาสอง สองก้อนแล้วก็เสียบเข้าไปในนี้แล้วก็ชาร์จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ก็ก็จบเลยพอไฟเต็มก็จะตัดให้เองอัตโนมัติ นะครับ คราวนี้ผมจะทดสอบกับไอตัว ที่เป็น แบตเตอรี่ เนี่ยครับ ของ Nikon ดั้งเดิมนะครับของ Nikon มันดั้งเดิม กับที่เป็น แบตเตอรี่เทียบนะครับ N I C EL สิบห้า นะครับนี่แบตเตอรี่เทียบ สำหรับตัว Nikon เนี่ยจะพิเศษกว่า Canon คือเรียกว่าต่างก็ได้นะครับว่า ตัว charger เนี่ยแม้ว่าจะเป็นตัว charger ที่ไม่ใช่ตัว original อย่างตัวเนี้ย ก็สามารถชาร์จได้ทั้งแบตเตอรี่ดั้งเดิมนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เทียบแน่นอนแบตเตอรี่เทียบมันต้องชาร์จได้อยู่แล้วดั้งเดิมชาร์จได้นะครับ ส่วน แบตเตอรี่เทียบอันนี้พูดแบตเตอรี่เทียบ ก็ยังสามารถถูกใส่เข้าไปในตัว ที่ชาร์จดั้งเดิมก็ชาร์จได้เหมือนกันนะครับต่างกับ EL สิบเจ็ด นะครับแบตเตอรี่ที่เป็น แอล พี โทษทีครับ แอล พี อี สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่เทียบจะใช้ได้สำหรับ charger ของมันเลย ส่วน charger ของมันก็ไม่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ดั้งเดิมได้นะอันนี้เป็นข้อเสียของ Canon นะครับ โอเคอันนี้ก็อ่าไป เดี๋ยวจะ มาให้ ดูสาธิตการชาร์จนะครับ ก็แงะออกมานะครับ แงะออกมาแล้วก็ ใส่ เสียบ ช่อง ยู เอส บี นะครับ จากแหล่งจ่ายพลังงาน ในที่นี้ก็ใช้ power bank นะครับ กด on ก็จะขึ้นมาประมาณนี้ครับ อ่าพอมัน ปึ๊บเช็ค แผงจอ แอล ซี ดี อะไรเสร็จ เช็คตัวเลขอะไรทั้งหลายแหละก็จะถ้าไม่มีแบตก็จะขึ้น N U L L นองนะครับไม่มีนะครับ ซี เอช หนึ่ง ก็จะสลับกับ ซี เอช สอง ก็คือ Channel หนึ่ง กับ Channel สอง ก็คือก้อนที่หนึ่งกับก้อนที่สองนะครับ ก็ไม่มีอะไรเป็นปกติ ในที่นี้ก็ ใส่ไปเลยครับ แบบ ดั้งเดิมไปอันหนึ่ง นี่ นี่ครับ ชาร์จไปนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดู ตัวแผง นิดหนึ่งนะครับ พอดีมัน auto off นะครับ เห็นไม่มีโหลดก็เลยก็เลยดับไปตัว power bank อ่ะพอ พอเรากดใหม่ทีหนึ่งก็เนี่ยครับ มันก็จะขึ้น Channel หนึ่ง กับ Channel สอง นะครับ ก็จะบอกทั้งนะครับ กระแสไฟ หนึ่ง แอมป์ แล้วก็ความต่างศักย์ แปดจุดสี่ นะครับก็จะสลับกันระหว่าง Channel หนึ่ง นะครับ ก็จะขึ้นความจุ สอง มิลลิแอมป์อาวนะครับ สลับมา Channel สอง ก็ยังยัง เติมไปได้หนึ่งอ่ะสองละ หนึ่ง แอมป์เหมือนกัน เจ็ดจุดเก้าเจ็ด ยังไม่ แปดจุดสี่ นะครับ ก็จะสลับกันประมาณนี้ นะครับ ก็เราสามารถที่จะปล่อยทิ้งไว้ได้เลย นะครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรละ ปล่อยทิ้งไว้ได้เลย ตรงนี้ ก็นอนหลับไป ตื่นเช้ามาอีกทีนึงกลับมาดู โอเค แบตเตอรี่เต็มแล้ว นะครับ ทั้งสองก้อน ก็ถอด ตัวแบตเตอรี่ออกมา แล้วก็ใส่เข้าตัวกล้อง ใส่เข้าแบตเตอรี่กิฟต์เพื่อออกไปข้างนอกไปถ่ายรูป เต็มวันอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตอนค่ำๆก็กลับมาชาร์จใหม่ อีกทีหนึ่งนะครับ หรือจะพกขนาดถ่ายรูปก็จะพกตัวนี้ไปก็ได้เพราะสะดวก ไปเจอตรงไหนที่มี ยู เอส บี ปลั๊ก ยู เอส บี ก็สามารถชาร์จได้เติมพลังขณะระหว่างวันได้อีก นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคุณลูกค้าท่านไหนสนใจก็ทักมาที่ ไลน์ แอท อี แซด Mall ได้นะครับ มีแพ็คที่เป็นขายทั้งตัว charger แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เทียบ โดยจะ ราคาถูกกว่าซื้อแยกนะครับ โอเค ก็ขอจบการแกะกล่องรีวิว Battery Charger สำหรับ แบตเตอรี่รุ่น EN-EL15 แค่นี้ครับมากครับ